สวัสดีค่ะ นี่แม่เอิญอันมาทางโมงสะดุ้งเนาะจ้ะเอาไว้ยก เพื่อนำมาเนาะสิพาพี่น้องมายกเนี่ยจ้ะ <laughs> อันเอาเบ็ดมาใส่น้ำหาหลังเด้อจ้ะเบ็ดโฟม เพื่อได้ปลาไปกินเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เพื่อนก็จะเป็นหวยอย่างสิล่ะ แล้วก็อัน ก็เอาเบ็ดโฟมมาใส่อัน หาหลัง <laughs> เพื่อได้อันแนวไปกินแรงเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวคอยไปลุ่นน้ำกันเนาะจ้า เนี่ยจับปลาที่เอิญใส่เบ็ดเนาะ อัน เอิญมาใส่อัน เบ็ดโฟมตรงนี้ ห้าหกหลังเด้อจ้ะนี่จ้ะเบ็ด เพราะว่าอันเอิญมาเฮ็ดมุงสะดุ้งไว้หนาฝนเนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวจังมาลุ้นกันเนาะว่าสิได้บ่ได้ เบ็ดห้าหกหลังเนี่ยจ้ะ โอ๊ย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  มันลื่นเบ็ดไหมจ้ะ ปลาซ่อน โอ๊ยโอ๊ย ปลาอีจน อันนี้เพิ่นเป็นปากทอเนาะตรงที่อันเอิญเฮ็ดนั่นเป็นเป็นท่ายทอเนาะจ้ะ เป็นน้ำตกลงมานี่แหละจากที่ตรงเอิญไส้เบ็ดนี่เนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะ นี่จะปลาเอิญเนาะ ได้ปลาอีจนตัวหนึ่ง ได้ปลาคอ หน่อยตัวหนึ่ง อัน เอิญมาเฮ็ดโมงสะดุ้งเนาะจ้ะก็เลยว่าเอาเบ็ดมาใส่จักสี่หาหลังก็พ่อได้กินอยู่จ้ะ พ่อได้กลุ่มมือแรงอยู่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าจังใดอัน คลิปนี้เอิญกะสิเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะจ้ะนะเป็นคลิปสั้นๆเนาะจ้าคิดถึงพี่น้องเด้อจ้ะ เอิญฝากไว้น้ำในเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญน้ำในเด้อจ้าขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีค่ะ